หน่อยเด้
รวด
น้องไม้เอาจานมาใส่
ไม่อยากกินมันนะอยากให้มัน
อะไรจะหลุด
บ่มีไม้
มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม
ไปหาใหม่กว่า
เฮ้
กินข้าว
ย
ถึงถึงบ่ถึงบ่
ตำบักหุ่ง ต้มบักหอย
เอา
อู้ลุงใดก้อยบักหอยใส่มดแดง
เออเดี๋ยว ปล่อยบักหอยสดๆเลย
เมือง อันนี้หมูย่างอันนี้ใส่อั่วครับผม
วันนี้
มา แซ่บๆสร้างมาเมืองบ้านให้
สร้าง
เอามากูมีมา
มา กินข้าวปลาน้ำเพิ่นมาเบิ่งบ้านให้น้ำ
มาเมืองว่าสิ
เฮ็ดแบบใด
จัดรูปแบบใด ใส่เสาจักต้นเขียนแบบเขียนอ่านในหัวคิดเพิ่นนั่นแหละ
เอาย่ายมา
สร้างมาอ่านเกมให้
พิมพ์
มื้ออื่นจะหน่อยสิได้ไปสั่งอุปกรณ์
บ่มีอันไหนแล้วพิมพ์นะ
ไปสั่งเสาก่อนบ่แม่นอุปกรณ์เนาะ
เสาไว้
สั่งเสาไว้ครับผมให้เขาเจ้ารอให้ไหม
ไม่ เอามา
เพราะว่าจะหน่อยสิปลูกบ้าน สร้างเพิ่นก็ว่าโอเคแล้วแม่นบ่ ฮัตทีเซิร์ช
ปาดที่ล่ะ
โอเคแล้วว่าท่านเพิ่นว่า
ปาดแขนออกอะไรกัน
เอาใหม่ไหม
อ่ะเดี๋ยวกินข้าวนำกันแซ่บๆครับผม
ลงข้าง
ไปถวยมาไปถวยมาลูกไป
เดี๋ยวถ้วยมาลูก
บ่ ไปถวยมาสักก่อนเอามาสองใบแล้วหนูไป
มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม
กินหอยก่อน
บีไปใส่ละ
บีไปรับของให้ลูกมันอยู่
อ๋อ บ่ได้กินข้าวเลย ปื้อบอกหอยจะแจ้งร้านกินเด้อเฒ่า ร้านสีเขียดเด้
ไว้นึงเนาะ
จงไว้ดีอะไร
จงไว้มันน้ำเนี่ยมันมัก
มันมา ปล่อยหอย
ต้องฮะ
เอาจานได้ป่ะแม่
ต้องเนาะ
จานก็ได้ถ้วยก็ได้ลูกเอามาลูก
ย่างหมูแซ่บๆ
เด็ดเลยเอามา
นี่ไม่กิม
ยังมาครับ เออ
เอา
ลืมตำหมึกทั่วก่อน
เออ
มา
มาแล้ว คือด้วยใช่ปะ
โอ้ยตลาดเอา
บอกเขาถ่ายเลย
เอา บ่กินข้าวเฮ็ดจังไดบ่ลูก เอาบ่
ไม่
เอา กำลังจับแต่คำกันเจอ
เอามาพี่เอา
ของไผ่แม่
ไปให้ได้นะ
เอาปลา
ไป
โอ้โห ตกใจเลย
ขนม
เอา
นี่เอาตั้งลงนี่ละ
บ่แม่นบ่ได้
ตั้งลงกลางแม่มึงละ เออว่านี่มอง
ตั้ง
อันนี้จะเอามาหยัง
กันเป็นเออ อันนี้เอาออกให้เขาซะ
เอาคือเป็นตาฮักกันแท้มื้อนี้
เอา
ใหญ่มันกินกับอยู่ที่บักม่วง
คือพรกันแท้วะ
เอา
ปานหวกวะนี่
อยากกินกับอยู่บ่
เออเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
ไอ้ก้อยบักหอยก้อยบักหอยสร้างเชิดมึงกันน่ะ
แซ่บ
สร้างขวดจ้าไหม
พลอย
สร้างภาษา
คือพลอยเลยวะ
มันพลอยหรือ
เซลโซดาป่ะบ่ เชื่อ
ขั้นหมักอันนั้นแล้ว
ไข่มดแดง
ขั้นหมดแดง
เอาใกล้บ่ลูก
ไข่มดแดงมันเลยบุตรโซดา
ลูกกูสิล้ม
แหนมเขา
ยืดไป
แหนม แหนมแม่ดวงแล้วกันจ้ะ
แล้วสิ หอนึงเหลือไปของนี่ไม่กิน ไว้หลังตู้แม่อาม่าบ่
คือจะกินยังไงเนาะ
เต็มอยู่
นี่พอ
โอ้ย
ลวกมันลงนี่เลย ลวกมันบ่ค่อย
ครับ
กินแล้วหูจักเฮ็ดแน่ก้อยหอยเฮ็ดเป็นบ่
แค่ถึงบ่
ทำได้แน่สูตร
เงาเพื่อไอ้หอ
หูจักเราเก็บมาไว้แล้วมันเฮ็ดงาน ประมาณเป็นสอบด้วย
เอามาเป็นสอบเลยเด้อ
มาไปตะก้อยนี่มันสวยดี
แม่น
เออแม่
อืม
ข่อยจะได้บ่ต้องซื้อแนวกินให้สร้างกิน
เอาแต่ไม่ได้เสิร์ฟก้อยบางหอยมือเด้อ
พอดีล่ะอันสร้างอันหมู่ในบ้าน อันนี้กัน
ข่อยที่ได้หนึ่งตะเขาไว้
เออ
เอาไว้กินด้วยห่อพระน้ำรวจ
พอไผพอมันเด้อเขาเด้อเขาเฮ็ดตั้งแต่กินให้กินโอเคป่ะ อืม
เอามาเป็นสอบรถ
มาเป็นสอบกันเลย
สีมาไว้
เอารถเนี่ย
สีมาเลยพี่
ช่วยเฮ็ดนี่แล้วเด้อ
สีมาคนละสอบเลย
เว้ากันแล้วเด้ตกลงกันแล้ว งั้นแล้วเขาแล้วคุณเราจังได้จ่ายค่าแรง
ค่าจ้าง
เจ้า
เป็นตะกูบ่มาแต่เนาะ
หนาหนาวปีหนาบ้างสิตัว
เช่นไว้ดิ
หนาหนาวปีหนาให้ใจ
ตายแล้ว
ตายแล้วพ่อเฮเซอร์
ไม่เชื่อ
ไม่มีปัญหาเห็นไหม
เอาดอกแพงเด้อ
อืม
ให้เด้อ
เอาดอกแพงนี้เลย
เป็นแต่เส้นเด้อ
ดอกมันดูมือเลย
พอเงินกู้ลำบากเอาแพงเด้อเพิ่น
ไปหาเงินกูน้ำบากกันเนี่ยมันธรรมดาเลย
อันนั้นละบ่
เก็บเบิดไว้รุ่น
เพราะนั่นบอกเสาสักต้นละบ่
บอกแล้วที่เป็นต้น
บ่
เดี๋ยวไปสั่งมืออื่น
สร้างไงไว้แบบบ่ โอเค
โอ้สร้างออกมาสร้างของตัวเนี่ย
แมน
มันตีแบบเลย
มันตีแบบให้
ออกแบบ
มาเมืองแบบความ
กาเบิ่งเนี่ยผู้เดียว
เป็นยังไงบ่กล้ามึง
ที่แรกว่าที่
ย่านสั่งผิดติ
ที่แรกว่าที่เอานั่น
เอาไปไหนลูก
โอ้ ข่อยคือสู่บ่ไหวแท้มันแพงโพด
น้องพิมพ์
เรื่องก็เพื่อนกูเนี่ย
ปัดผมหมด
แผ่นปูน
เออ
ที่แพง
เอาแม่ขี้ดินนี่ล่ะเฮามันบ่มีเนาะ มันแพงโพดแล้วนี่แผ่น
20,000 กว่าบ่ทิศ
อืม
ถ้าขีดดินจักบาท3,000
อืมอ่ะ
ยกเกิน3,000เนาะ10รถบ่เนาะ บ่ถึงมาดันเนาะ
ต่างไม่เหลือแค่นี้
ก็ประมาณนั้นแหละเนาะ
ได้ใช้สิบละ
อืม
เบิดแล้วบ่ล่ะแม่กินได้คำแนะนำ
10 20เนาะ ได้อยู่เนาะ
เอามองหน้าเสย นี่หยัง
มากินค่ะ
ได้อยู่เฮียนฝีมือสร้างเสิร์ชแต่เนาะ
ห่วยเราจะดีเด้โม่ปูน
ห่วยสร้างฝีมือเนาะ
ให้ไปได้ฝีมือสร้างเสิร์ชนี่โอ้ยอันนั้นยุ่นแล้วเนาะ หาตัวยากเลย
ห่วยสิเฮ็ดทันบ่วะ พวก
พวกสร้างเทียท่านพวกเราผสมปูนบ่ ตามปูนเก่งคือหยังผสมปูนเก่งพร้อม
แบกปูนนี่ไว้ สอบ50โลเนาะคนแบกบ่ถึงเนาะใส่สองสอบเลย แน่นอนเนี่ย
พาไปโรงพยาบาลเลยเด้อ คักได้
บอก
เป็นระบบ
เป็น
แล้ว
แล้วหมู่บ้าน
สร้างไว้กินเขาเนาะ
ว่าคันหมู่บ้าน
น้ำหมู่บ้าน
เป็นคักเนาะ
แต่บ่มักมันเป็นหลายไหมแต่บางมันซ้ำนี่ก็ดี
พัดใส่ข้าวแซ่บ
เอามาหลายโพด
กันแล้วไหม
เขาก็เลยแบ่งออกไว้เพราะว่าแบ่งออกไว้ก็อ่าง
ตอนนั้นก็เลยตีอยู่ไปเอาอยู่
เฮ็ดหยังวะสร้างเกิด
หยัง
เฮ็ดก่อหอยบ่
ลูกโดดเด้
เป็ดไม่ไหลอยู่บ่
แม่น
ฮะ
เพิ่นเอาลูกโดดใส่
คนเราซ่อนโทษโทษเอาห้องแม่น
เป็ดไม่ไหลอยู่บ่ ที่หน้าไหม
เป็ดลาบดิ
มันมีเป็ดหลาดมีแต่เป็ดเห็บเนี่ย
บ่เป็ดลาบ
เป็ดที่มาลาบแหม
เมาเบียร์บ่เนาะบาด
บัว
หูของแล้ว
บัวของ
พอดีล่ะ จะไปเอาเป็ดสร้าง
พ่อหรอบ่ อิ่มแล้วบ่แกขนมกินนะ
ขอจานแค่ตัวก็ได้จ้ะ เนาะ
อิ่มแล้วบ่
เจ้าเพิ่นเด้อนี่
แม่ก็อิ่มแล้วบ่
ไก่ยังให้เพิ่นตัวนึง
บ่
เฮ้ย
นี่มาเฮ็ดเฮียนก็สามตัวตัว
แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดตามสัญญาเลยเพราะยังเพิ่นก็เฮ็ดเด้อ เพิ่นก็ให้โยนนะ เขาบอกว่า แกฝุ่นแล้วขอเบียร์จักสองขวดนี่เด้อเราก็ให้ข่อยเลยเนี่ย
คนมีศีลธรรมมันน่ะเกิด
แม่นบ่หรอแม่นไปเส้นชื่อร้านค้าไว้ซื้อหน่อยเด้อ
บ่มีเส้นพร้อม
ได้กระดาษ
แม่น
ไปหาแล้ว
กระดาษแก้ว
ลงซื้อหน่อยไปเด้อ
มันเบอร์โทรเขา
ซื้อหน่อยเด้อไปว่าเด้
บ่มีเส้นพร้อม
โอ้มันไม่ส้น มันไม่เส้น
ถามมึงก่อนบ่มีเส้น
แม่นบ่
เรารับตังค์เกิดแล้ว
ต้องเอาไปอวดหมูอีกแหละอวดหมูบ้าง อย่าเห็ด
ไปใส่เท่า
อิ่มด้วย
อิ่มละ
จ้ะ
ถามมึงก่อนบ่มีเส้น
ถามเอาแล้ว
ถามก่อน ถามก่อน
เอิ้นได้เอิ้นหน้าเลยพี่เดียว
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ให้เอื้อยเฮ็ดให้เอื้อยเฮ็ดเอา
ให้เอื้อยเฮ็ดเอาของเอื้อย
เอาไผ่
ของเอื้อย
บ่แม่นของ แม่ แม่บ่แม่แม่บ่แม่
ถามม แว่นี่ตัว
มีแต่แก้ม
เนี่ยเดียว
ก้อยดีเนาะ
นวดมันนั่นปล่อย
จะมาต้นหน่อยโพด
นี่ บอกให้ควันหัวแล้วหัว
แม่ของหนูเลย
หมัวกินแกงไหนย่ำว่าข้าเขียวคือโล
ปุ๊บปุ๊บ
บัดยามนั้นมันสิบ่กัดเข่าบ่เสิร์ช
กัดตื่นแล้วเนาะ
น้ำบกมันก็เบิดน้ำเนาะ
สิหลายแต่ว่าปีเพิ่น
แซ่บครับพี่น้องครับตัวมันๆเนาะพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
เคย